เดินเลยลูกเดินไปได้ลูกเดินไปเลยเออเดินไปได้อยู่ ไม่จมหรอกแค่นั้นแหละ สาวๆลุยน้ำฮะ
คันย่าทุกคนไปของหลัก
คันหญ้าเหรอ อาเจอาเจ เจขาลุย คิดอะไร ทำอะไรจ๊ะน้องสาว ฮะ
ทางระบัน
ข้างหุ่นจังโล่งไป
ตัวอะไรไต่ในนี่มันไม้จอยน่ะ
แมงมา
ทางไฟไต่มันไม้จอยน่ะ
แมงมาตัวนั้นไป
ดูอะไร
<laughs> ไม่เห็นอะไรพวกนี้กลัวแล้ว
กลัวแล้วยังไม่เห็นอะไรเลย
เข้าเลยลูก
น้ำอยู่
ไหน
เหยียบเออเหยียบให้เลย
อะไรก็ได้แต่น้ำต้องอยู่
นี่ไงมาเก็บผักบุ้งให้น้องกระต่ายกันดีกว่ามาแล้วเร็ว
ล้มล้มล้ม
ยูทูบเปิดลมแล้ว
อืมอีหยังก็อีหยัง ก็
ครับ ถุงเราก็ไม่ได้เตรียมมาเลย
ใช่แล้ว
บนรถไม่มีถุง
ไม่รู้ไม่ได้ดู
แต่ใบไม้
มันจะใบไม้เอาโบรวมกันที่แม่จะเอาหอยใส่ในนี้
ไปฟังคุณกีฬา
ไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปนู่นเลยข้างหน้านู่นน่ะที่โล่งๆนู่นน่ะ
นี่แบบนี้นะ
ไม่เจ้าบ้านอื่นเขาก็เจ้าหื่น
ไหน แม่ไปกับหนู
ไปไปไปรอฝั่งนู้นน่ะ
หรือว่าข้อนี้มันไปไม่ได้มันลบ
ทั้งที่เข้าไปสอนก็อยู่ทั้งลุกไปไทยว่ามี
ทางนู้น
เขาจบด้วยนะเจ้า
บ่
ลอยน้ำข้ามไปแม่
ลองเข้าไปสอนก็กี่
เอา ว่าแต่เราบอกเข้าไปสอนนั่นเขาบ่ได้จุก ไม่เป็นตาถ้าหลงยัง
ไปบอกมัน
ได้เปล่าสาวๆได้เปล่าสาวๆอันนี้เก็บอะไรเก็บใส่อะไร
เอา
ไหนดูดิ
ปลาที่เขาไม่เอา มันกำลังจะตายแล้ว
เหรอ เฮ้ยมันลอยเหรอ
หอยอยู่ในกระเป๋า
เยี่ยม
พ่อบอกให้เอาใส่
เอองั้นใส่เลย
ปลาที่ก็สบาย
ไหนหอย เผาใส่หอยเรา จ้าบมากเลย นี่เหรอหอย
ไว้ปิดไว้ใช่ใช่มันจะได้ไม่
หอยอะไร
หอยอะไรไม่รู้
หอยเชอรี่
หอย
หอยเชอรี่เหรอ
ปิดไว้ไม่หกแน่นอน
นะ
ว้ายเอาขวมมันหันยกขึ้นตัว
อะไรหันละ
แลนยิ้มน้ำ
นี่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 พุ่นเรียน
โอ้ย
อือฮึ
เทสวิงมาสอนกุ้งน้ำมูนี่ทุกคนนี่ อยู่รถพอ เอาเอา พอสอนนี่น้ำนี่ เลยเจ้าลงก็ได้เอาพอจะมีต่อเนาะกุ้งก็
เออพ่อเก็บเด้อ
อ่า
ปลาคอไปนี่พอ พอ พอ
พ่อนี่ดีแล้วบ่ได้ลงน้ำ
เก็บอะไรเก็บปลา
ไม่ใช่เงินเบิดเราก็มาหาเนาะกิน
เดี๋ยวฟังจะไปปล่อยปลาพ่อ
เฮ้ยมันหนาวกูหรอ
ตั้งแต่ปีใหม่
พ่อ
เนาะ
เงินซื้อเราซื้อ
สาวๆปล่อยปลาเหรอ เอาปล่อยปล่อย
อยู่
เอา
คนไหนแหน่ไหน
บ่
ปลามันตายหมดเลยเธอมันตายหมด
ฮะ
ปล่อยลูกปล่อย
ทำอะไรกัน
ปล่อยปลาไง
คนอ้วนบ่หนาวหรอก
อ๋อบ่หนักเลย
ว้ายบ่เอาน้ำบ่หนาว
นี่ไปแล้วเห็นด้วย
เดี๋ยวสวิงมาสอนน้ำมันยศ
โอ้ผมว่าผมหาทางขามเลย
เลิกได้หัน นั่นแหละตัวเลิก
เฮ้ยคนเก็บซอยหลายอยู่
ไม่ไหว
มันทางมีโค้งตกนี่หัน
ปล่อยลูก
เออเขาอยู่กับนี่
นี่ไงมันก็จะตายแล้วพ่อ
อืม
เราจะเอามันขึ้นเร็ว มันตายแล้วเหรอ
มันจะปล่อยจะช่วยมันทำให้มันตาย
ให้บ้านเฮาผมมาไว้หาใส่เบ็ดเอียน้ำต่อ
โยนไปไกล
เออฟังมาหน่อยฟังนี่ไม่อยากเอาฟังฟัง นี่ฟังดูดูฟังเห็นไหมน่ะมาเข้าไปแล้ว
ลมแรงมาก
ๆหาทำนะ
อู้หน่วยนี่ปะ
เดี๋ยวโฟขณะเก็บหอยโฟ
เก็บหอย
ตัวนี้หอยบักไง
เก็บหอยแล้วเก็บหอย น้องโฟเก็บหอยครับ
นี่ไงนี่นี่นี่ ดูหูยของแท้เลยกุลาด
แต่น้องหอยลูก โฟใส่หอยลูก
ใช้พวกกระเป๋าจัด
โอ้ยในกระเป๋า
ไม่จะหนี
อาโปตี้
ว้าว
นั่นแหละลูกมัน
นี่เบิ่งกุ้ง
ไหนน้องโฟ
กุ้ง
ไหนว้าวหอยเชอรี่อ่ะ
นี่ลูกเนาะ
นี่จ้ะ
อืม
เออตุ้งเต้นอะไรกุ้งตุ้งเต้นสวยนะ
อืม
โอ้ตัวใหญ่ว่ะเนาะ
ไปจากน้ำก่อนเลย
กำกำเลย
น้ำไหน
ผู้ที่ปล่อยนี่ก็ได้เว้ย
ก็เมื่อกี้หนูเจอกุ้งเต้นอ่ะมันดิ้นหนูก็เลยตกใจ
มาจากประมงบ่ได้นี่
น้องฟางกับน้องเฟสปล่อยอย่างเดียวเลย
ผู้เขาสอนมาในที่เขาจะตีเอาบัตร
แม่เจอปลาน้อยด้วยทุกคนน่ะ เนี่ยปลาน้อยสองตัวเลยมันดิ้นอยู่
เดี๋ยวไปซื้อไฟมาใส่
มามาเอาดิเนี่ย
กินแล้วกัน หา
จ้า
ว่าที่หนูยัง
หนูหนู
จ้า
เก็บเก็บใส่กูลูกเก็บใส่กูนี่มันก็เก็บไปปล่อยยังไงผู้นึงสอน
แม่ ปลาประเภทไหนเนี่ย อะไรเจียง
ยิ่งไก่กว่า
อืม
ให้ลูก
ไก่
แม่ แม่เอามานี่ไป
อะไรลูก ปลาอะไร
จงปล่อยมันทำไมนี่
เออ
โอ้ย
อยากจับมั่ง
เก็บดิ
เฟซนะ
ปลาฟิวก็มี
ดิกับ
ปลาอะไรดิ้นอยู่ตีนฉันดูเด็ก
อืมหอย หอย มันเล็กนะไม่เป็นไร
เอา ก็ยังว่าแหละมองเข้าไปสอนเนาะ ถ้ามันเข้าคือคือแฮกตอนเข้าไปตอนนั้น
ไหน
แม่ตรงนี้กุ้งเต้นเต็มเลยมีตัวใหญ่ด้วย
หอย นี่จะหอย
อี เนี่ย
นี่หอยเรา
ตักสองบาทเนาะ
โอ้ หอยเชอรี่หอยเชอรี่อืม
พ่อ
โอ้ไหนจ๊ะ
จุ้ง
โอ้จุ้งจุ้งพญาจุ้ง
มันบ่มี
เดลีดเดลีด
มันบ่ได้ไปหอดพูด
เต้นกุ้งเต้น
เดลีดนี่หลายครับ เดลีด มันเหลือแต่เดลีดนี่ละ มันหนาว ไม่จริงบอกก่อนเนาะเอาน้ำมันเครื่องไปครับให้ลงเงินให้ลงนอกบัดวานแหลงบันคนลงบันมา
พร
จะบอกไล่ไล่อยู่บัดแม่เอาแล้วบัดนี้ว่า
ลมแรงมาก
เต็มถุงแล้วก็ได้กิน
ให้ลูกยางให้ลูกยางเอาเอาไม่ได้จะประมาณ เอาเมีย
ปล่อยลงเอาไปปล่อยลงไหน
ได้ยึดถูก
ถอยถอยถอย
อะไรก่อนไม่สิหรอก
เออถอยกันลูก
แล้วมันมาตะวัน
จมใส่หม้อปลาซิวเลย
นี่คือบัวบัว
จมใส่แหน่แล้วบ่
ยังไงน้อง
ไว้ต้นลีความวะ
ถ้าหนูว่ามีถุงนะพอไปเบิ่งอยู่รถในหน้าไป เอาลูกไปลูกไปลูกไปเก็บไปลูก
เดี๋ยวไปดูให้ไหม
มาโอ้ยเร็ว
ไปดูไปลูกไป พ่อเอากุญแจให้ลูกไปเปิดรถก่อนข้างในอ่ะ
มีปลากระเดือด้วยนะ
จะมีเหรอ
ในหน้ารถน่ะนะเผื่อมันมี
โอ้ลมแรงลมแรง
เอาเนาะเจ้าจอดกินเจ้าที่ยังเคยย่ายเดี๋ยวหนูเปิดเป็นไหมแล้วหนูล็อกเป็นหรือเปล่า มานี่มันเด้อแม่สอน กดอันนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยนี่เห็นไหมเปิดเปิดอ้าอ้า
นี่คืออะไร
โอ้นี่มีมีโคโยตี้คิวด้วย
แล้วมันก็จะอ้ากดตึ๊กเดียวพอหนูจะปิดหนูกดตรงนี้ตึ๊กข้างบน เปิดข้างล่างปิดข้างบนนะ
นี่
ไหนครับโชว์หน่อยว้าว
ปลา
เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยไว้ตัวอะไรเนี่ย
กุ้งโคโยตี้
กุ้งโคโยตี้
พญากุ้งเหรอเนี่ย
เอาน้ำใส่จังหน่อยเนี่ย
กุ้งโคโยตี้
เนี่ยเรียกพญา
ฮะ
น้ำใส่หน่อยนะ
กุ้ง
ต้องแม่ มันแห้งกดเขาว่าเดี๋ยวน้ำใช่ไหมเดี๋ยวเด้อ
เออพอดีตำพุงเล่น
ปลาตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวแม่เอาน้ำใส่
หืม
ปลามันใสๆ
ไหนจ๊ะเขาเรียกปลาอะไรนี่
ไม่รู้
ระวังครับ
ไหนโชว์หน่อยดิ
ไปสอนทำไมวะ
เขาเรียกปลาอะไร
ปลาข้าวของ
เอามาก่อยกินกับใบบักอ่อน
ปลาใสๆนี่เหรอ
อุ้ยมันตัวใสๆ
เป็นขึ้นตัวใหญ่แต่ว่า
ปลานี่ต้นมันก่อยแสบปลาเขาของเนาะ
โอ้ย
ตะกี้บ่กล้ากินเนาะไปสอนนั่นอยู่
มีปลาตัวน้อยน้อยดิ
อ่างบ้านเฮาน่ะ
พ่อ
หืมว้าว
อุ้ยนี่ทุกคน
นี่
ปลาอะไรปลากระดีฮะ
ทุกคนมาดูปลาใหญ่
ปลากระเดิด
เขาเรียกปลากระดี
ปลากระเดิด
ปลากระดี
อุ้ยกระดิ่งเนี่ย
กระเดือดนี่ด้วย
นี่นี่นี่ ปลากระเดือ
ไหนปลากระดี ปลาหมัด ปลาหมัด
เข้ากันที่ท่านไหน
ได้มาสองตัวแล้วแม่นู่นน่ะตัวนึงอ่ะ
นะ
ใช่ เนี่ยปลามันสีขาว เนี่ย
ลมแรงมาก
มีกุ้งตัวเล็กตัวนึงมันตาย
โอ้ยไม่ต้องไปเอามันตัวเล็กปล่อยมันลงน้ำไป
นี่ปลาไม่ออก
มันจะดีประมาณปลา
เราจะมาปล่อยปลา
อืม นี่จ้ะ ปลาอะไร
อะไรไม่
เขาอ้วนนะครับ
กุ้งเต็มเลยแต่มันตัวเล็กอ่ะ
นะ นู่นไงโยนไปนู่น
นั่นไงลูกตัวใหญ่นั่นน่ะน่ะ
โยนข้างหลังนู่นไงลูกโยนไปเลยนู่นผมนู่น
ตรงไม้
โยนไปนู่นเลย
กุ้งไหม
อร่อย
ก้อยกับก้อยโพด
โอ้เรามาเราไปเอาหา
หวานไหมจ๊ะ แทะอ้อยฮะสาวๆฮะ
จริงด้วย
อ้อยเหรอ พ่อหักให้
ไปลักไปผู้ใดมา
หืมไม่ได้ลัก ขอแล้วบอก ขออ้อยกินหน่อยนะสักลำบอกเลย
โอเคโอเค
ฮะ
บอกแค่พี่พี่
ฮะเออนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อหักให้ลูก
ขโมยอ้อย
หืม ไม่ได้ขโมยขอแล้ว
ขโมยอ้อย พอในป่าดิ
ขอกินหน่อยนะบอกไง
ขโมยอ้อย
สาว
มันทำไงเวลา
ๆฮะ
ใช่ไหมฉันจะเข้าไปกินต้นกล้วยหรือเปล่า
ฮะ
เข้าไปกินต้นกล้วยอ๋อ
ลำเล็กๆไม่เอาเดี๋ยวพ่อหักให้
นี่ไง
จะเอาลำเล็กๆปอกง่ายมัน
นี่ไงเล็กนี่
ฮะ
นี่
ไหน เออได้อยู่นะ ก็หักให้วะ
เราก็ไปเก็บปลาเรามากินอ้อย
เฮ้ย
อร่อย
ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนใครขโมยอ้อย
พ่อแม่พ่อเป็นคนทำให้เรากิน
นะ ไม่ขโมยเราขอแล้วไปกัดงั้นลูก ถ้ากินก็ทุบเอาเนี่ยทุบใส่ต้นไม้นี่ได้ ทุบตรงข้อให้มันแตกๆ
อะไรไม่มีอะไรจะกิน
อืม
พ่ออยากจะมา
ไปกัดมันก็แทะเอาลูกฉีกกัดฉีกเออกัดแทะกัน เอออย่างนั้นกัดทีแล้วก็ฉีกออกกินเคี้ยว เออจะได้กัดได้เอออย่างนั้นแหละ สุดยอด เอออย่างนั้นแหละ
พ่อ อะไร
ฮะ
อยากจะกินอ้อย
หืม
ไม่มากินก็ได้ ใครลงทุน
แทะ หวานป่ะ สาวๆอ่ะ
โอ้นี่เรากินอ้อย
เจ้าอย่ามาพ่อหักให้ พ่อหักให้
เออ
หืม
ตึกมาทั้งปวง แต่เวลาอ้อยยังเขาเจ้าของเขาไม่อยู่
เลยค่ะ
แต่เจ้าของเขามาดูหรอคะ
ค่ะ
มันจะเล่นแอบเล่นอันนั้นไง
เราขอแล้วไงเราบอกว่าขออ้อยในดื้อ ขออ้อยกินในดื้อจักล่ำสองล่ำ
โอ้ยมันเลย
นะ ขออ้อยกินสักตันในดื้อสักคันรถในดื้อ เห็นไหม
เนี่ย
ขออ้อยกินในดื้อสักคันรถ
เห็นไหม
ทุบเบาสุดยอดอ่ะ การดูฮะ
แซ่บแซ่บ
ทักษะการผ่าอ้อยฮะน้องเฟสนะฮะ
อะไรกันเอาพ่อพ่อหนีหนีหนีเบิ้งเบิ้งของแซ่บเราจะมาเอ
สี่ห้าสิบปีแล้ว
เอส เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ
เลยครับ
แล้วก็แค่ไปละ
น้องเฟสแทะอีกนะ อียะ กินอย่างอร่อยอร่อยนะ
กินทั้งเปลือกเลย
ยังเปลือกเลย อร่อยไหมคะ แพ้เอานะฮะอ้อย ไม่มีมีดผ่า
รู้สึกว่าอ้อยเริ่มบาดบาดปากแล้ว
ฮะ ใช่เหรอ อร่อย
เอออืมมันก็เสียบครับเดี๋ยวมันจับหลาย
ค่ะ
ฮะ
มันก็เสียบครับ
เสียบโยเสียบคัก
เดี๋ยวมันจับหลาย
เสียบอะไร
ก็เสียบครับหนังกับหลาย
หมอ
มันก็กรอบนุ่ม
เอา
หวานไหม
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยเดี๋ยวมันก็หลายครับมันก็แซ่บนุ่ม
สดๆจาก น้ำอ้อยนี่ครับสาวๆสาวๆกาจะล่อทั้งป่านี่เลย
กรอบอร่อย
นี่ แถบนี้หมดเลยนี่
เขาพูดเกินไปอ่ะ
อ้อย นะ
เนื้อมันก็บ่หลายครับมันก็แซ่บเนื้อมันก็
นะ อืม นะคะ
นุ่มกรอบอร่อย
นะคะ นุ่มกรอบอร่อยนะ ทบเสพโปรตีนน้ำโปนั่นแหละ
จะเป็นคนให้มา
กินนะฮะสาวไม่มีมีดผ่า
ข้าวหมดมันจะไปย่างของฟาง
อืมตาเขียวปัดเขียวปัด อืมจะปาดปากนะ
กินไม่ได้
เดี๋ยวกินอ้อยดีเลือดอาบปากไม่ไหวนะ โอ้อร่อยอร่อยมากทั้งโฟ กินอย่างอร่อยน้องเฟียสไม่ยอมลุกเลย
นั่งมั่งเฮ็ดเกิดค่ะ
เหมือนช้างหิวอ้อยเลยอ่ะ นี่ป่าอ้อยฮะ
นู่นที่ต่อไปที่เราจะไปขโมยกิน
ป่าอ้อยนะฮะ
เราจะกินหมดทั้งแถบเนี่ยก่อน
พรุ่งนี้เขาพ่อพรุ่งนี้มาใหม่นะ
เบื่อว่าทำไมไม่เจอชอบไปตัดอ้อย
อืม อืม
แต่นี่ตัวเหนียวมาก
ทำอะไรกัน
ไปอะไรขาดก็ได้แต่ห้าม แต่ขาดอ้อยไม่ได้
อ่ะ นี่คือแหล่งผลิตน้ำของเรา ใช่ไหม
ยังแกะไม่เสร็จเลยเนี่ย
นะ โอ้ยเหนื่อยเลย
ใครจะ กัดอย่างนี้ก็ได้
ดูรวงข้าวดินู่นนะ เนี่ยรวงข้าวไปให้ไก่ได้เลยเนี่ย
นี่พี่เก็บให้ไก่ได้
ไก่กินได้ก็ต้องกินได้กินได้ทุกอย่าง
เขาไม่เอาด้วยเหรอพ่อ
น่าจะเอาอยู่นะ
ขนาดอ้อยยังช้างยังกินได้แล้วก็ต้องกินได้แล้วก็กินได้หมด
เขาน่าจะเลียไว้เกี่ยวให้ไก่เขาแล้วมั้ง ดูทุ่งนา
อืม
มีรวงข้าว
ลองชิมดิฟาง
ใช่ไหม
กินได้เหรอ
รวงข้าวขึ้นเต็มเลยรวงข้าว
ขนาดอ้อยช้างกิน เราก็จะลองกินเราก็ยังกินได้
พ่อข้าวกินได้ไหมเนี่ย
ได้ลูก
ไอ้ฉันกาแฟคั่ว
มันก็มันๆหน่อย เนี่ยแทะกินเพราะก่อนก็แทะกินได้เนี่ย
มันจะแซ่บครับกรอบนุ่มอร่อย
เนี่ย มันแทะกินได้เนี่ยเม็ดมัน นะ
อันจะลองชิม
อืม
พ่อ
หืม
อร่อย
เรื่องเปลือกติดคอนะคายไม่ออกนะเปลือกติดคอ เหมือนไก่ น้องเฟสอร่อยมากเลยลูก <laughs> น้องเฟสติดใจอ้อยน้องเฟส
ให้ไก่ได้นะ
น้องเฟียสติดใจอ้อยมากเลยแทะไม่ยอมหยุดเลยน้องเฟียสอร่อยมากเลยอ้อยอ่ะ
เขาต้องแกะเปลือกออกก่อนไหม
ต้องแกะเปลือกเลยลูกไม่ใช่ไก่นะ
อืม
ไก่มันต้องแกะ เราก็ต้องเห็นเปลือกข้าวสารข้างใน
กรอบนุ่มอร่อย
อืม
กินเล่นแล้ว กินเล่นแล้ว
ไหน
ให้ไก่
ให้ไก่ได้ให้ไก่ออด รูดให้ไก่ออด
ก็หนึ่งนาที Ready no Ready no Ready
อืม อร่อยมากน้องเฟียสโอ้โหแท้แบบอร่อยอร่อยมากเลยเหมือนเสือโหยมากเลยอ่ะ
Ready no Let it go Let it go
เอื้อ
เออ
กัดทีหงายเงือบเลย
ตรงนี้เย็นมากเลย เพราะมันเป็นขาวๆอ่ะ
อร่อยมากสาวๆแทะไว้อ่ะ
อ้อยเหมือนดอกเข็มเลยมันดูดกินน้ำมัน
อืม ใช่ ร่างหิวน้ำไง กินแทนน้ำได้
มันเราจะดีน้ำน้อย ฟันหัก
อืม
ฟันหักกลับบ้านไม่กินหมดนะ
มันบ่เขาแล้วมันสูงเนาะ
ฮอนเอาฮอนเอาฮอนละฮอน
มันบ่เขา มันเหยียบที่พื้นสุด
กัดหัว เฮ้ยเอาเอานี่เอาตีปากมันอยู่ เอา
ตีปากมันปากมันนะ
เอานี่
เที่ยวเป็นแน่
นี่ค่ะ
ลองเอาปากมา
นี่แม่
ปั๊บนี่มันคืออย่างไรโอ้โหเขียดตีปาก
อืม
ปั๊บเอาเที่ยว
โอ้ยอย่าว่าเลยแค่นี้มันก็บอก
เพชรเคยจับตอนฝนตกสนุกมาก หาได้หลายตัวเลยนะทุกคนไม่ได้ทิ้งมาทำไม
เอามันหน่อยยัง
ไม่หาหรอก
หัว
ทุกคนจริงๆคุณเจอที่เราไปหาเขียดกันอะ
โอ้ น่ารักฮอดเจตนาบาดนี้
เฟส เฟสเป็นคนกล้าจับ ไปเวลา
เหรอ
เอา
ฝนตกอะเราไปเก็บอะ
ดูเข้ามาสอนเอาหอยบ่เดิน
ฝน
ตกแล้วอ่ะ
เก็บเก็บไปก็ก็เก็บตอนคืนกับเฟสเฮ้ยเราสามคนเนี่ยไปเก็บกันเองอะ
ด้วยด้วย อยู่ซื่อๆหลาย
แล้ววันนี้จอยเฮ้ยโอ้ยเก็บตัวนี้นี่
มาหลายคนก็ช่วยกันเก็บตัวหลุงสิได้เมื่อ โอ้พากันไปหาหลินซื่อๆ
พ่อสอนฮอดบนแรงผมดิ
สามทุ่มเด้อ
ไม่กินไปนี่
แต่มีตัวทางมากคืออะไรอยู่ตัวบ่ได้เลี้ยวใส่
แม่ แม่
เฟซตัวอะไรจะซักเสื้อ
เฟสอยู่นี่อ้อยหมดสวนแน่เลย ป่าเงี้ยหมดเลยเนี่ยป่าอ้อย
จะบน
กุ้งบ่หลายเนาะ
แม่แม่งหนังอ่ะ